ดูวิธีการปลูกนะคะ เราก็จะขุดหลุมลงลึกพอประมาณนะคะ ไม่ต้องลึกมาก เสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นที่เราชำไว้นะคะ เอามาลงปลูก หลุมหนึ่งอาจจะใส่สักสามถึงสี่ต้น เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องขุดหลุมเยอะๆนะคะ แล้วเราก็หันจับต้นมันนอนไปนะคะ นอนเอาตรงที่บางเอาเอาด้านที่เป็นใบอะขึ้นนะคะ เราเอารากมันลงที่พื้นค่ะ แล้วเราก็ปรับว่าเราจะเอาให้มันหันไปทางไหนนะคะ ก็อย่าให้มันไปชนกับหลุมอื่น เพื่อที่ให้มันกระจายกันไปทั่ว ก็จะมีหลุมอื่นที่เรานั่นไว้ แล้วเราก็ปรับเอาหมุนเอาปลูกหลุมละสามถึงสี่ต้นก็แล้วแต่เราจะได้ไม่มันจะทำได้ระยะห่างประมาณหกสิบเซนได้นะคะ แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องขุดหลุมเยอะ แล้วก็มันก็สามารถจะจัดทิศทางของต้นที่มันจะเลื้อยไปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเลื้อยมาจนชนคุมพื้นที่ทั้งหมดเองพอเราวางได้ตำแหน่งแล้วเราก็จะเอาดินที่เราขุดนะคะกลบลงไปแล้วก็กดเบาๆ กดให้ดินแน่นเบาๆนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็ได้ละหนึ่งหลุม นี้บางต้นมันอาจจะตั้งขึ้น เราก็ไม่ต้องไปนี่มันนะคะ มันอาจจะยกตัวขึ้นมา มันก็ไม่ต้องไปนั่นมัน เพราะพอเดี๋ยวพอมันยาวขึ้นสักพัก มันก็จะลงเอนลากไปกับพื้นแล้วรากมันก็จะเดินลงพื้นไปเองค่ะจะได้เป็นระยะอย่างนี้ อันนี้คือหนึ่งหลุมปลูกไว้สามสี่ต้น แล้วแต่ดูว่าตรงไหนมันแหว่งเยอะๆ เราก็จะใส่กระจัดกระจายเพิ่มไป เราก็จะไม่ต้องหลุดขุดหลุมเยอะๆนะคะ สร้างระยะไว้หกสิบเซนหรือมากกว่าก็ได้ ไม่ต้องเอาให้ต้นมันชนกันนะคะ เพราะเดี๋ยวมันก็เลื้อย ตรงตรงไหนว่างเราก็หันต้นมันไป แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะหาที่ว่างแล้วก็จะเลื้อยไปชนกันเอง ก็ ปลูกไม่ยากค่ะ ปลูกได้ทั้งที่ เป็นแห้ง ดินลูกรัง ที่น้ำท่วมขังเขาก็อยู่ได้รอดนะคะ ไม่ว่าจะน้ำ ถ้าน้ำไม่มีอาจจะโตช้าหน่อย แต่ถ้าน้ำดีเขาก็อาจจะขยายได้เร็วขึ้น น้ำขังก็ไม่ตาย น้ำดินแห้งก็ไม่ตาย บางทีมันเหมือนตายนะคะ แต่พอมันได้น้ำสักพักเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ดินลูกรังเขาก็ขึ้นนะคะ